ล็อตแรกเข้ามากันแล้วนะคะ มากันเลยค่ะพี่ๆ ใครที่มองหาตัว Isuzu Mu-X อยู่นะ วันนี้มาเติมสต็อกให้กันถึง 26 คันเลยนะคะสำหรับล็อตนี้ ล็อตแรกเดินทางมาถึงเพชรยนต์แล้วเรียบร้อยนะ พี่ๆ ท่านใดสนใจดูนะคะ มาอัปเดตกันได้เลยว่ามีคันไหนที่มันน่าลองน่าเล่นน่าใช้งานกันบ้างนะ อย่างตัวเนี้ยคุณพี่สเปค 26 คันทั้งหมดนะ มากันในตัวรุ่น 3.0 ค่ะ คุณพี่คะได้เป็นตัว 3.0 สีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะจ๊ะพี่ๆจ๋าแต่ว่าข้อแตกต่างของเขาคืออะไรคือสภาพตัวรถแล้วก็เลขไมล์ที่แต่ละคันจะมีไม่เท่ากันเลย ผ่อนนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้น แล้วก็มีเลขไมล์น้อยสุดอยู่ที่ 50,000 กิโลด้วยนะ เลขไมล์50,000 โลมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่า แต่ถ้าราคาเอา basic standard เลยเริ่มต้นที่ 660,000 เท่านั้นค่ะคุณพี่คะมีล็อตนี้เข้ามาเนี่ย10กว่าคัน แต่เมื่อกี้จะเอาอัปเดตคันที่มันเพิ่งลงรถเทรลเลอร์มาให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะ อย่าง 4 คันตรงหน้าพี่ๆนะคะ นี่เลยเราไปเปิดดูได้ทุกคันเลย สภาพตอนรถแรกรับเข้าใหม่เนี่ยคุณพี่ดูเลย ถ้าในเรื่องของโครงสร้าง พี่ๆจะเห็นได้จากคลิปเลยนะคะว่ามันไม่มีคันไหนที่มันบูบี้โครงสร้างเบี้ยวอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าทุกคันเราเอาโครงสร้างเดิมมานะคะ จะมีแค่ต้องเก็บรายละเอียดตัวรถเนี่ยอะอย่างนี้อย่างนี้คุณพี่ อย่างรอยสีกระเทาะอะไรอย่างเงี้ยรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะ คุณพี่แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ภายในที่เราต้องไปสปาหรือทำความสะอาดเนี่ย ทุกคันยังไม่มีใบสคบเพราะรถเพิ่งเข้ามา เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ พี่ๆคะมาดูกันมาดูกันสภาพตัวรถเดี๋ยวเปิดให้ดูมา ข้างในเนี่ยทุกคันนะคะ body ตัวด้านนอกจะได้สีตัวถังสีบรอนซ์เงิน ส่วนด้านในได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 26 คันเลย ราคาย้ำอีกทีเริ่มต้นแค่ 660,000 เท่านั้น เป็นตัว 3.0 ปี 2018 นะคุณพี่แล้วนี่เลยจ้า มีตัวจอให้ทุกคันเลยนะคะ ตัวจอกลางเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนี่เลย คันนี้จอยังใหม่อยู่นะซีลยางยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คุณพี่คะแล้วก็แอร์มีให้รอบคันหน้ากลางหลัง เช่นเดียวกันกับตัวลำโพง มีให้ด้านบนตรงนี้ด้วย ปรับความแรงของตัวพัดลมได้จากตรงแถวตอนกลางได้เลยนะคะ พี่ๆแอร์แบ็กรอบคันและสภาพแบบนี้ ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่รถที่พร้อมใช้งาน แต่ว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้สปานะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างขัดสีดูดฝุ่นเลยเนี่ย พวกผ้ายางพวกผ้ายางมีให้นะ แล้วก็โครงสร้างเราให้ดูได้ทุกจุดเลยคุณพี่ เช็คไปพร้อมๆกันเลยนะคะ QC รถเข้าใหม่เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะ ก็น่าจะประมาณ 600,000 กว่า เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราไปขับข้ามมาจากสาขา 2 นะคะ ก็มีการ test drive ไปละ ประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่ง test drive ไปแล้วนิดหน่อยนะคะ คุณพี่ดูด้านหลังของเขาก่อน รอยพวกเปื้อนหรือว่าพวกคราบสกปรกหรือรอยการใช้งานหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเดิมๆเลยค่ะ มีแค่คราบฝุ่นที่เราต้องล้างออกเนาะคุณพี่ คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ราคาทุกคัน rate ผ่อนเนี่ยต่างกันไม่เกินหลักพันนะคุณพี่ไม่เกินหลักพันเอางี้ดีกว่า เพราะว่าทุกคันเนี่ยราคาไล่กันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นอยู่ที่เลขไมล์เลยนะคะ เลขไมล์เยอะสุดของล็อตนี้จะมีอยู่ที่ประมาณไม่เกิน150,000คุณพี่รถปี18ไม่เกิน150,000วิ่งใช้งานนะคะ ไม่ถึง 30,000 โลต่อปีด้วย เป็นรถหน่วยงานนะคุณพี่เป็นรถหน่วยงานนี่เลย สภาพตัวเบาะคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะพี่ๆขาใครสนใจโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยล็อตนี้ 26 คัน ใครโทรมาก่อนคนแรกได้ไมล์น้อยสุดได้รถสวยสุดมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ในบรรดา 26 คันเลยนะพี่ๆรุ่นนี้นะคะ1 3.0 นะคุณพี่ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีให้นะคะ เกียร์ออโต้มีให้จอทัชสกรีนกล้องถอย มีให้ครบเลย สปาให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะ แล้วก็เช็คตัวยางหรือว่าพวกลมยางอะไรอย่างเงี้ยให้หมดเลยล้อแม็กของเขาสภาพเดิมๆเลย ไม่มีเฉี่ยวมีชน ไม่มีไปเบียดกับขอบฟุตบาทมานะ ตัวนี้ถามว่าวิ่งใช้งานเยอะไหมดูดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะ โช้คด้านในหรือโครงสร้างเนี่ย อันนี้เรามีเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็ครถให้อีกทีหนึ่งนะพี่ๆมีมาตรวจเช็คนะคะ เรื่องโครงสร้างและรับประกันออกใบเซอร์ เรื่องคุณภาพตัวรถให้อีกทีหนึ่งเนาะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ว่าจะไม่ได้รถสวยไปนะ สวยทุกคันสวยทุกคันอยู่ที่ว่า 26 คัน ถ้าพี่ชอบตัวเลือกเยอะๆนะคะ พี่รีบโทรมาก่อนเลยนะ ราคาจะอยู่ rate ประมาณนี้เลยที่ 660,000ถึง 700,000 นะคะ คุณพี่ค่ะสำหรับตัวปี 2018 ทั้ง 26 คันนี้นะ ใครสนใจรุ่นไหนสเปคไหนนะ สามารถทักมาถามกันได้นะ มาเดี๋ยวมาเปิดดูคันนี้กันบ้างเนี่ยคุณพี่สภาพแต่ละคันมีตำหนิไม่เหมือนกันก็จะแตกต่างกันไปนะ แต่ถ้าเรื่องโครงสร้างรับประกันเดิมแท้สวยทุกคันแน่นอนค่ะ เป็นรถหน่วยงานมานะ เอกสารก็มีให้ครบหมดแล้ว อย่างตัวนี้ตำหนิเขาจะมีอยู่ตรงที่เบาะตรงนู้นหนังเขาจะลอกออกไปนิดนึงนะคะ ด้วยการขึ้นลงตลอดเนาะอาจจะตัวใหญ่ไปสำหรับคนที่ขึ้นคันนี้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะพี่ๆเราไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวมีการเก็บงานเรื่องวัสดุหนังสปาเบาะขัดคราบไคลคราบเปื้อนสกปรกอะไรอย่างเงี้ยออกให้หมดเลยนี่ มีจอกลางให้ทุกคันนะคะ สเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันหมดเลย แต่อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปอยากได้รถสวยแบบเดิมๆเลยแบบไม่มีตำหนิเลย พี่มีสิทธิ์เลือกก่อนค่ะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างเนาะคุณพี่โทรมาได้เลยนะคะ ติดต่อมิกกี้เลยนี่กล่องด้านในมีช่องจ่ายไฟอยู่ตรงนี้ให้นะคุณพี่ แล้วก็กล่องเก็บของของเขาค่อนข้างเยอะเนี่ยอุปกรณ์ชุดเครื่องมือสำเนารถนะคะ หน้าเล่มมีให้หมดเลยนะ ทุกคันเราซื้อเงินสดเข้ามาพี่ๆทุกคันเราซื้อเงินสดเข้ามาคันนี้ก็ต่อภาษีพรบอะไรไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีฉบับอัปเดตให้ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2018 ตรงรุ่นแน่นอนนะคุณพี่ตรงรุ่นแน่นอนเครื่อง 3,000 นะคะ คุณพี่ค่ะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยรถหน่วยงานนะคะ ที่เป็นประวัติศูนย์แล้วก็maintenance จากศูนย์อีซูซุโดยตรงเนี่ยมีมาให้แล้วนะ เสิร์ฟให้พี่ๆยาวๆเลย อย่างคันนี้ยางกูดเยียร์แล้วดูล้อแม็กสวยทุกคันนะคะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคุณพี่เอาแบบรถไซส์ XL อย่างเงี้ยไปไว้ใช้งานในราคาที่ถูกมากๆเกือบจะเท่าออติสแล้วนะ คุณพี่ติดต่อหามิกกี้ได้เลยนะคะ มีให้เลือกอีกเยอะเลย เดี๋ยวมีคันไหนที่มันพิเศษเฉพาะตัวเดี๋ยวมิกกี้จับมารีวิวให้เลยนะคะ เดี๋ยวรอชม อย่างเช่นพวกไมล์50,000หรือราคาที่ดีที่สุดนะ ติดตามต่อในคลิปหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ครั้งหน้ามิกกี้เอาคันไหนมาฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ จะไม่ได้พลาดการอัปเดตนะคะ เดี๋ยววันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะคะคุณพี่สวัสดีค่ะ